ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา รักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคง
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข